5 ข้อคิดก้าวข้ามวิกฤติพอร์ตแตก 1. ยอมรับให้เร็ว เมื่อขาดทุนไปแล้ว อย่าเสียเวลาย้อนกลับไปคิดว่า ถ้าทำอย่างนั้นไม่เป็นแบบนี้ ถ้ารู้อย่างนี้ขายออกไปก่อนดีกว่า จริงๆพอรู้บ้างแต่ไม่คิดว่าจะแย่ขนาดนี้ อีกสารพัดความคิดที่ยังย้อนกลับไปยึดติดกับอดีต ที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้อีกแล้ว สิ่งที่ต้องทำก็คือทำใจยอมรับความผิดพลาด แบบไม่ต้องมีข้ออ้าง ไม่ต้องมีข้อแก้ตัว ใช่เราผิดพลาดเอง ใช่เราผิดจริง ใช่เรายอมรับผลที่เกิดขึ้น เราจะเครียดให้น้อยที่สุด เราจะอยู่กับมันให้ได้ เราต้องยอมรับว่ามันแย่กว่าที่เราคาดไว้ เราต้องยอมรับว่ามีประสบการณ์น้อย เราต้องยอมรับว่านี่คือบทเรียนที่สำคัญ ความผิดพลาดนี้ทำลายเฉพาะอดีตของเราได้ แต่ทำลายอนาคตของเราไม่ได้ ให้คิดว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนี้ยังดีกว่าคนที่เป็นโรคร้ายแรงรักษาไม่หาย เรายังมีโอกาสแก้ตัวได้ ถ้าเรายอมรับความผิดพลาดได้เร็วเท่าไหร่ จิตใจของเราก็บาดเจ็บน้อยเท่านั้น การทำให้จิตใจยอมรับได้เร็ว เปรียบเสมือนการตั้ง stop loss หรือ cut loss ของพอร์ตทางใจ 2. ทำให้ความล้มเหลวเล็กลง ถ้าเรามัวแต่คิดว่าเงินลงทุนหายไป 100% เราจะเครียดกับมันมาก เพราะดูเหมือนเราไม่เหลืออะไรเลย ยิ่งคิดยิ่งเครียด ย้ำคิดย้ำทำคิดซ้ำๆย้ำบ่อยๆ จาก 100% ความเจ็บปวดอาจจะกลายเป็น 1,000% ก็ได้ ถือเป็นอันตรายอย่างมาก เพราะปัญหาจะเริ่มใหญ่กว่าจิตใจ สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คือทำให้ปัญหามันเล็กลง เช่น แทนที่เราจะคิดว่าเงินลงทุนเหรียญนี้ หุ้นนี้ ตัวนี้ พอร์ตนี้ขาดทุนไป 100% ก็ให้คิดว่าเงินลงทุนที่หายไปเป็นเพียงแค่กี่เปอร์เซ็นต์ของเงินลงทุนทั้งหมดที่เรามี เช่น เหรียญนี้เราลงทุนไป 100% ก็จริง แต่มันเป็นเพียง 20% ของพอร์ตคริปโตทั้งหมด พอร์ตนี้ขาดทุน 100% ก็จริง แต่เมื่อเทียบกับเงินลงทุนทุกประเภทที่เรามี มันเป็นเพียงแค่ 10% เท่านั้น เงินที่หายไป 100% เมื่อเทียบกับเงินทรัพย์สินที่เรามีอยู่ทั้งหมด บ้านรถที่ดินหรืออย่างอื่นที่เรามี อาจจะเป็นเพียงแค่ 1-5% เท่านั้น ถ้าเราคิดแบบนี้แสดงว่าสิ่งที่หายไปไม่ใช่สิ่งที่เรามีทั้งหมดในชีวิต หรืออาจจะคิดว่าเงินที่หายไปเมื่อเทียบกับความรักความผูกพัน พ่อแม่ครอบครัวคนที่เรารักอะไรมีค่ามากกว่ากัน สิ่งที่สูญเสียไปมันอาจจะน้อยมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่เรามีและมีค่ามากกว่า อยากจะบอกว่าอย่ามัวเสียเวลาโฟกัสกับปัญหาเล็กให้มันใหญ่ขึ้น แต่จงทำปัญหานั้นให้เล็กลงเล็กลงให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้จะดีกว่า 3. เปลี่ยนความผิดพลาดให้เป็นบทเรียน ถ้าพอร์ตเราแตกและใจเราก็สลายเท่ากับเราเสียหาย2เด้ง ดังนั้นจงเปลี่ยนบทเรียนพอร์ตแตกให้เป็นบทเรียนสำหรับตัวเองและคนอื่นๆ เช่น เงินที่เสียไปก็เปรียบเสมือนค่าเล่าเรียนเรื่องการลงทุน ต่อไปถ้าเราจะตั้งใจเรียนศึกษาหาความรู้ เราต้องหาความรู้ฟรี เราไม่ต้องจ่ายค่าเล่าเรียนอีกแล้ว เพราะเราจ่ายไปล่วงหน้า เราต้องเก่งให้ได้ คุ้มค่ากับค่าเล่าเรียนที่เสียไป จดบันทึกไว้เลยว่าเงินก้อนนี้ที่หายไปคือหนี้ที่เราต้องใช้ ต่อไปเราจะต้องเปิดบัญชีไว้ล่วงหน้าหนึ่งเล่ม และเราจะต้องหาเงินจากการลงทุนนะค่อยๆทยอยจ่ายหนี้ที่เราติดลบไว้ในบัญชีนี้ สักวันหนึ่งเราก็จะได้เงินที่สูญเสียไปกลับคืนมา หรือเราจะเอาบทเรียนของเราไปแชร์ไปแบ่งปันให้กับคนอื่นๆ เพราะอย่างน้อยเราแก้ไขตัวเราเองไม่ได้ แต่บทเรียนนี้อาจจะไปป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดกับคนอื่นๆได้ 4. หยุดไปต่อหรือขอพักก่อน ให้ลองถามตัวเองว่าสภาพจิตใจของเราตอนนี้ เราคิดว่าเราควรจะหยุดไม่ไปต่อ เราจะเลิกลงทุนแบบนี้ กลับไปลงทุนแบบที่เราถนัดแบบที่เราคุ้นเคย หรือขอพักก่อนหาความรู้เพิ่ม เริ่มต้นใหม่ ค่อยๆตั้งหลักใหม่ หรือจะไปต่อเลย โดยที่เรามีระบบป้องกันภูมิคุ้มกันใหม่ เราจะตั้ง stop loss เราจะตั้ง cut loss เราจะมีการ take profit บริหารพอร์ต ไม่ให้เกิดพอร์ตแตกซ้ำสอง 5. เปลี่ยน mindset ใหม่ ความเสี่ยงอยู่ที่ใจไม่ใช่ประเภทการลงทุน ถ้าเราจะลงทุนต่อไปไม่ว่าจะเป็น crypto currency Forex NFT หุ้นกองทุน ความเสี่ยงการลงทุนแต่ละประเภทเขามีการประเมินให้เราอยู่แล้วว่าอยู่ระดับไหน แต่ปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความเสี่ยงที่เราไปลงทุน แต่ความเสี่ยงอยู่ที่จิตใจของเรามากกว่า ว่าเราห้ามใจได้ไหม เราห้ามความโลภได้ไหม เรามีความประมาทมากเกินไปไหม นั่นคือความเสี่ยงที่สำคัญที่สุด ลองดูนะครับ แม้เราจะลงทุนกับสินทรัพย์ที่มันเสี่ยงสูงมาก แต่ถ้าเราลงทุนแค่ 1% ของพอร์ตทั้งหมด ก็เท่ากับว่าเราเสี่ยงน้อยมาก ต่อให้เราสูญเสียเหลือ 0 บาท แต่เราก็เสี่ยงแค่ 1% ของพอร์ตเท่านั้น แม้เราจะลงทุนด้วยมูลค่าสูง แต่ถ้าเราตั้ง stop loss ในระดับที่เรายอมรับได้ เช่น ถ้าขาดทุนเกิน 5% ก็ให้ขายทิ้ง ความเสี่ยงก็จะอยู่แค่นี้ สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าไม่มีใครที่ไม่เคยขาดทุนกับการลงทุน แต่คนที่ประสบความสำเร็จกับการลงทุนอยู่รอดปลอดภัย คือคนที่ยอมรับความผิดพลาดนำความผิดพลาดนั้นมาเป็นบทเรียน ปรับใช้เพื่อไม่ให้มันเกิดซ้ำและสามารถที่จะเรียนรู้ได้ดีกว่าเร็วกว่าง่ายกว่า ในฐานะที่เคยพอร์ตแตกมาก่อน ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคน ที่ขาดทุนพอร์ตแตกล้างพอร์ต ให้ก้าวข้ามวิกฤตช่วงนี้ไปได้และจะกลายเป็นนักลงทุนที่มีความรู้ มีภูมิคุ้มกัน และสามารถที่จะลงทุนได้อย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ กรุณากดแชร์ ถ้าต้องการความรู้ดีๆแบบนี้ กรุณากดติดตามครับ ขอบคุณครับ